งานลักลอบตัดต้นไม้ งานเก็บหอยมุก เก็บปะการัง แล้วก็งานเก็บส้ม ปีนต้นไม้แงกแงก
สวัสดีครับ คลิปนี้เราอยู่กับเซิร์ฟ GTA Online 4 King นะครับ เซิร์ฟนี้เล่นได้ทั้ง PC กับมือถือเลยนะครับ เป็นเซิร์ฟ mod ด้วยนะครับ ตัวเกมอยู่ใน Discord ทั้งหมดเลยนะ ถ้าใครยังไม่มีนะครับ และเกมนี้ครับก็เป็นแนวสายบวกนะครับเซิร์ฟนี้นี่เซิร์ฟนี้เป็นแนวสายบวกสายตีนะ คนเล่น100บวกๆเลยนะครับ เปิดมาแล้ว 3-4 ปีนะครับ ถ้าใครอยากเล่นก็เข้าไปขอ whitelist ใน Discord ได้นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ พอเราไปขอ whitelist แล้วนะ แอดมินก็จะส่งรหัสมาให้นะครับ แล้วก็แก้ไขสมัครปกติเลยนะ ใส่เพศชายเพศหญิงนะครับ แล้วก็ใส่วันเดือนปีเกิดนะครับ เป็นคศคริสต์ศักราชนะครับเดี๋ยวสอนเล่นสำหรับเด็กใหม่นะครับ เข้าเซิร์ฟมาแล้วนะครับ ก็มารับของขวัญตรงนี้นะครับ แจกของมากมายเลยนะครับ พูดไม่หมดเลยนะในคลิปนี้นะครับ มีตังค์5,000 เงินในบัญชี 5,000 มีสนับนะครับ มีรถ 8 คันด้วยนะครับ กล่องซ่อมโอ้อะไรก็ไม่รู้นะครับ เต็มไปหมดเลยนะครับ ดูตามรูปนี้ได้เลยนะครับ นี่รถ 8 คันเสกมาได้ทุกที่เลยนะครับ ทุกคนนะ มีสนับไฟด้วยนะครับ ตี 15 ทีตายนะครับ นี่ตีจนกล้ามขึ้นเลยทีเดียวเชียวนะ แล้วก็อย่าลืมวิ่งเข้ามาสุ่มโรงเรียนด้วยนะครับ ก็จะมีโรงเรียนกนกนะครับ ชื่อบนหัวสีส้มและช็อปสีแดงนะครับ นี่มี skin ให้ทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงเนาะ โรงเรียนต่อไปครับอินทระนะครับ ชื่อบนหัวสีเทาช็อปสีเทานะครับ นี่ก็จะบอกสีเลยนะ ตามชื่อของเรานะ อันนี้ก็เป็นบูรณพลนะครับ ชื่อสีฟ้าบนหัวนะ แล้วก็ ช็อปสีฟ้าด้วยนะครับ นี่เลย แล้วก็โรงเรียนต่อไปครับก็จะเป็นประชาชื่นนะครับ ชื่อสีดำแล้วก็ช็อปสีดำด้วยนะครับ ทั้งผู้หญิงผู้ชายเนาะ และแก๊งใหม่นะครับ ก็จะเป็นแก๊งเด็กบ้านนะครับ นี่เป็นชื่อสีม่วงครับช็อปก็เป็นแนวแบบเด็กบ้านนะครับ นี่ถ้าใครสุ่มแล้วก็เม้นบอกใต้คลิปหน่อยนะครับ ว่าอยู่โรงเรียนไหนกันบ้าง ต่อไปครับเดี๋ยวมาแนะนำเมนูแล้วกันนะครับ นี่เลยเมนูก็มีหลายอย่างนะ อย่างเช่นกระเป๋าของเรานะครับ เราก็กดเข้ามาดูได้นะ แล้วก็เมนูโทรศัพท์นะครับ พิมพ์แชทโลกได้นะครับ หรือว่าเราจะแจ้งแอดมินก็ได้นะครับ แจ้งพวกเกรียนหรือว่าบั๊กต่างๆในเกมก็แจ้งแอดมินตรงนี้แหละนะครับ ข้อความพวกนี้มันก็จะส่งไปที่แอดมินเลยนะครับ หรือว่าแจ้งเกรียนแจ้งโปรก็ได้นะครับ นี่เลยแจ้งได้หมดเนาะ แล้วก็ดูข้อมูลผู้เล่นนะครับ นี่เลยพิมพ์ไปเลยก็ได้นะครับ นี่เพื่อที่จะดูเนาะอยากรู้ว่าเขาเป็นอย่างไรก็ดูได้นะเฮ้ยแบบนี้ก็ได้เหรอนะครับ นี่ก็เป็นข้อมูลของเรานะ <laughs> แล้วก็แก้บั๊กก็ได้นะครับ นี่เลย แล้วก็จะมีตลาดโลกเนาะ ราคาก็ขึ้นขึ้นลงลงนะครับ ลองมาดูกันเนาะ แล้วก็เมนูนี้ครับ เมนูยอดฮิตก็คือเสกรถนั่นเองครับ นี่เสกได้ทุกที่ทุกเวลาด้วยนะครับ 8 คัน เสกแบบรัวๆเลยทีเดียวเชียวนะครับแล้วก็เมนูใส่ shop ก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับนี่เลยเลือกใส่ shop ได้เลยเนาะและตอนที่เราจะไปตีนะครับต้องใส่ shop ด้วยนะครับเพราะว่าถ้าไม่ใส่ shop นี้ห้ามตีนะครับผิดกฎของเซิร์ฟเนาะแล้วก็อย่าไปตีในโรงเรียนนะครับผิดกฎด้วยนะต้องออกมาตีข้างนอกนะครับนี่เดี๋ยวเพราะว่าเขาอยู่ในโรงเรียนอยู่เนาะมันไม่ดีนั่นเองครับนี่เลยเมนูเยอะนะทุกคนเซิร์ฟนี้นะครับแล้วก็ถ้าใครจะใช้เมนูปั๊มยานะครับก็มาตั้งค่าตรงนี้ได้นะครับก็คือเราจะกดไปที่ตัว S นะครับหรือว่าตัว H เนี่ยนะH ฮ่องกงเนาะ และก็ปั๊มยาให้กับตัวเองได้นะแล้วก็สามารถชุบเพื่อนได้ด้วยนะครับแต่มีข้อแม้นะครับห้ามชุบโรงเรียนอื่นนะเพราะว่าผิดกฎนั่นเองครับนี่เลยสำหรับเซิร์ฟนี้เนาะ แล้วก็ไม่ต้องรอหมอเลยนะอันนี้ข้อดีแหละนะส่วนต่อไปครับก็ ตอนที่เราเข้าเกมนะครับสามารถเกิดฐานหรือว่าเกิดจุดเกิดล่าสุดก็ตั้งค่าได้เหมือนกันเนาะก็คือเราออกเกมไปแล้วพอเข้ามาใหม่นะเราสามารถเลือกได้นะจะเกิดที่โรงเรียนหรือว่าฐานเนาะที่เราอยู่นะครับหรือว่าจะเลือกเกิดในจุดล่าสุดก็ได้นะครับแล้วก็แต่งรถได้ด้วยนะเซิร์ฟนี้มีเมนูทำลูกด้วยนะครับทำลูกจูนรถนี่แหละนะทำให้มันแรงขึ้นนะครับนี่เลยโฆษณาหน่อยนะ VIP นะครับนี่ VIP จูนรถฟรีด้วยนะครับแรงสุดในเซิร์ฟเลยก็ว่าได้นะครับแล้วก็จะมีท่าทางอีโมจิต่างๆนะก็มีหมดนะ ท่าทางท่าเต้นต่างๆนะโบกมือโบกไม้แล้วก็ วาร์ปไปยังสนามแข่งต่างๆได้หมดเลยนะครับนี่มีสนามแข่งให้ 5-6 สนามเลยเนาะแล้วก็จะมีอู่ช่างด้วยนะครับเราสามารถวาร์ปไปได้ด้วยนะเฮ้ยเสียงเหนื่อยแล้วเนี่ยโอ้คนที่ไหนวะเนี่ย <laughs> นี่เลยครับลองมาเล่นดูนะสนามนี้สุดลูกหูลูกตาเลยทีเดียวเชียวนะครับพิมพ์ทับ แข่งก็ได้เนาะ นี่เลยแล้วก็จะมี skin ของเซิร์ฟให้ด้วยนะครับเป็นแฟชั่นนะสวยๆนะครับให้ฟรีเลยนะแล้วก็จะมีของสายเติมด้วยนะครับนี่มีหมดนะ skin เนี่ยแล้วก็จะมีการอัปเดตเข้ามาเรื่อยๆด้วยนะครับนี่เลย GPS นำทางก็มีนะมีทั้งงานถูกแล้วก็ไม่ถูกกฎหมายด้วยนะครับนี่เลยอันนี้ก็จะเป็น GPS ไปโรงเรียนอื่นๆนะครับไปสถานที่เลเบลตลาดโลกอยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับนี่เลยมีคอนเสิร์ตด้วยนะครับช็อตชัดช็อตนี่อ่านถูกป่าวว่าเนี่ย <laughs> นี่เลยก็ลองมาเล่นดูนะครับเมนูโคตรเยอะเลยเซิร์ฟนี้ต่อไปพามาดูงานขาวนะครับในเซิร์ฟ4 King มีงานขาวให้เล่นด้วยนะอาทิเช่นตกปลาเลี้ยงบัวนะครับดูดนมบัวนะเมื่อกี้ไม่ใช่ดิรีดนมบัวนะแล้วก็อะไรก็ไม่รู้นะเต็มไปหมดเลยนะครับเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังนะจะมีตกปลาเก็บนมบัวลักลอบตัดต้นไม้งานเก็บหอยมุกเก็บปะการังงานเก็บส้มขุดแร่ขุดแร่นี่ได้หลายแร่เนาะแร่ทองแร่เพชรอะไรต่างๆนะครับเอาไป craft อาวุธได้เนาะ และก็จะมีงานเก็บแมงกระพรุนนะครับนี่เท่ๆเลยเนาะแล้วก็จะมีงานเก็บกระหล่ำด้วยนะครับนี่แล้วก็จะมีงานสมุนไพรด้วยนะแล้วก็มีเก็บเต่านะครับนี่เต่าเต็มหาดไปหมดเลยนะเซิร์ฟนี้ ต่อไปมาดูงานดำกันบ้างละกันนะครับ นี่มีงานใหม่ล่าสุดนะครับ งานดำก็คืองานจกตู้เซฟของรัฐบาลนะครับ นี่ตึงๆเนาะ แล้วก็มีจกปูนนะครับ นี่เลยจุดจกปูนเนาะแล้วก็ในเซิร์ฟนี้นะครับ ทหารตำรวจโหดมากนะครับ ถ้าใครโดนจับนะครับ ก็จะได้ไปเที่ยวคุกแบบนี้แหละนะครับ นี่คุกสวยนะคุกใหม่ด้วยนะครับ ลองไปเที่ยวดูว่าไปนุ่นครับนี่ แล้วก็มี free zone ด้วยนะครับ นี่เลยให้เข้ามาเล่นกันนะครับ นี่ก็มาเอาอาวุธตรงนี้นะแล้วก็ประลองฝีมือกันได้เลยนะครับ ถ้าใครว่างๆนะนี่เลย <laughs> ว่างจัดเลยทีเดียวเชียวนะครับ นี่เลย ก็มาตีกันได้นะตรงนี้เลยนะครับ ตรงจุด free zone นี่ แล้วก็ถ้าใครเป็นสายโดนะครับ ก็เข้ามาตรงนี้ได้นี่ donate นะนี่ก็เลือกเอาเลยนะครับ มีของต่างๆนะครับ ดาบไฟ5ทีตายนะทุกคนอุ้ยน่าสนใจนะครับ เนี่ยลองมาเติมดู แล้วก็มี แก๊งนะถ้าใครมีแก๊งนะครับ ก็สร้าง story ได้นะครับ ติดต่อได้ที่สภานะครับ นี่ถ้าใครชนะก็แจกเกาะแจกยาชุบได้นะครับ นี่แจกแบบล้นๆเลยทีเดียวเชียวนะครับ นี่ต่อแถวเลยทีเดียวเชียวนะก็เล่นสนุกนะถ้าใครมีแก๊งนะครับ ก็ต้องมีแก๊งอยู่แล้วนะ เข้ามาก็ได้อยู่โรงเรียนนู่นนี่นั่นเลยนะครับ อันนี้น่าสนใจดีนะ
แล้วเจอกันอัลบั้มหน้านะเพื่อน
มาดูกันขอ whitelist นะครับ การขอ whitelist ของเซิร์ฟนี้ต้องไปขอที่เพจนะครับ ส่วนใน Discord นี่ถ้าใครไม่มีตัวเกมไปเอาตรงนั้นได้นะครับ นี่ไงง่ายๆนะครับ เราเข้ามาในเพจและก็พิมพ์ชื่อที่เราจะใช้ในเกมเลยนะครับนี่เดี๋ยวก็เป็นชื่อแนว roleplay เนาะมี underscore คั่นกลางนะครับ เป็นชื่อที่เราตั้งเองแบบเท่ๆนะ ไม่ต้องไป ตั้งเป็นชื่อจริงนะครับ ไม่ต้องขนาดนั้นเนาะนี่แหละก็ตั้งเท่ๆนะ อะไรก็ได้นะครับ แต่อย่าลืมนะมี underscore คั่นกลางนะครับ แล้วก็รอแอดมินตอบนะครับ ทุกคนใจเย็นๆนะแอดมินมีคนเดียวนะครับ และหลังจากนั้นแอดมินก็จะส่งรหัสมาให้นะครับ แล้วก็เอาชื่อแล้วก็รหัสมากรอกในเกมนะครับนี่ง่ายๆเนาะ นี่หรือว่าถ้าไม่รู้อะไรก็ถามแอดมินในเพจนั่นแหละนะง่ายๆเนาะหรือว่าในดิสก็ได้นะครับ คุยกันน่าจะง่ายกว่าเนาะนี่เลย หลังจากที่เราใส่ชื่อเข้าไปแล้วนะครับ แล้วก็ใส่รหัสเข้าไปเนาะรหัสที่เราได้มานะ เราสามารถที่จะไปแก้ไขในเกมได้อีกทีหนึ่งนะ เพราะว่าในกระเป๋าเราจะมี ไอ้ของมีบัตรเปลี่ยนรหัสอยู่เนาะง่ายๆนะครับ นี่ก็ลองเข้ามาเล่นกันดูนะ